จะเป็นยังไงเมื่อคนแปลกหน้าแปดคนแย่งกระเป๋าใบเดียวกัน สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญเรื่อง Beasts Clawing at Straws นำแสดงโดยแบซองอู จองอูซอง และจอนโดยอน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่คนถือกระเป๋าใบหนึ่งนำไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่จุงแมนกำลังเก็บกวาดลาน โดยมีข่าวจากโทรทัศน์ รายงานการพบชิ้นส่วนของมนุษย์บริเวณริมทะเลสาบแห่งหนึ่ง ก่อนจะรายงานข่าวต่อไปที่เมื่อคืนนี้มีรถบรรทุกชนชายคนหนึ่งตาย แล้วก็มีการจับกุมชายวัย สี่สิบ ปี ที่ทำการยักยอกเงินทุนกว่า หนึ่งล้านดอลลาร์ด้วยเมื่อจุงแมนมาตรวจเช็คล็อกเกอร์ ก็พบลูกค้าลืมกระเป๋าไว้ เขาเลยหยิบมาดูจนพบมีเงินอยู่เต็มกระเป๋า ทำให้เขาตกใจ ซึ่งยังไม่ทันที่จะได้ตัดสินใจอะไรว่าจะเอายังไงกับมัน เพื่อนร่วมงานก็มาเปลี่ยนกะ เขาเลยตีเนียน เอากระเป๋าไปไว้ที่ห้องเก็บของพร้อมกับซ่อนมันไว้ เมื่อจุงแมนกลับมาถึงบ้านก็เข้าไปบ่นแม่ให้ใส่ผ้าอ้อมด้วย แต่แม่ก็ดื้อแถมยังบ่นภรรยาอีกว่าขี้เกียจทำให้เขาเครียด และยิ่งรู้จากภรรยาว่าแม่พยายามจะไปร้าน ทั้งที่ร้านเจ๊งไปนานแล้ว และลูกก็ต้อง drop เรียนเพราะไม่มีค่าเทอม เขาก็ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ ด้านภรรยาของจุงแมน หล่อนเป็นพนักงานทำความสะอาดอยู่ที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง ส่วนแทยังเขาเป็นเจ้าหน้าที่ออกเอกสารให้กับคนที่ต้องการจะเดินทางออกนอกประเทศที่ท่าเรือแห่งนี้ ซึ่งขณะที่เขากำลังทำงาน หัวหน้าแก๊งก็ส่งข้อความมาทักให้มาชำระหนี้ด้วย ทำให้เขาเครียดมาก เมื่อแทยังมาพบหัวหน้าแก๊งก็ขอผัดผ่อนไปอีกอาทิตย์ พร้อมให้สัญญาว่าจะนำทั้งเงินต้นและดอกมาให้ ตอนแรกหัวหน้าแก๊งก็ไม่ยอม แต่พอถูกกล่อมที่จริงๆหนี้ก้อนนี้เป็นของยอนฮี แฟนของเขาที่หนีไปก็เกิดความสงสารเลยยอมให้โอกาส จากนั้นแทยังก็พยายามติดต่อหายอนฮี แต่ก็ติดต่อไม่ได้เลย แล้วภาพก็ตัดมาที่เล้าแห่งหนึ่ง เมื่อมีรันได้รับเงินค่าจ้าง เธอก็ออกไปนั่งดื่มกับแขก ซึ่งแขกคนนั้นก็สนใจเธอ เลยคุยกันจนเธอได้รู้ว่า เขาเป็นคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมา ขณะมีรันกำลังหลับ สามีที่กลับมาเห็นก็ดุด่าเธอจนได้รู้ว่า เธอถูกหลอก สามีเลยต้องหาเงินมาใช้หนี้ ดังนั้นพอเห็นเธอเหมือนจะสบาย เลยเข้าไปซ้อม โดยไม่รู้เลยว่า เธอแอบออกไปทำงานกลางคืนด้านแทยัง เขาติดต่อกับเพื่อน เพื่อหาทางพาเพื่อนหนีออกนอกประเทศ เพราะได้เงินมาก้อนหนึ่ง ซึ่งพอนัดทุกอย่างก็ลงตัว เขาก็ไปหาญาติ เพื่อกล่อมให้ญาติไปช่วยขโมยเงินเพื่อน โดยจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ ตอนแรกญาติก็ปฏิเสธ แต่พอรู้จำนวนเงินก็ตอบตกลง ด้านจุงแมน เขามาทำงานสายไปห้านาที ผู้จัดการเลยขู่จะไล่เขาออก หากมาทำงานสายอีกครั้ง แถมยังกล่าวหาว่าเขาไปขโมยอีกแม้เขาจะโกรธ แต่ก็พยายามไม่เก็บมาใส่ใจ เมื่อผู้จัดการออกไปแล้ว จุงแมนก็ถามกับเพื่อนร่วมงาน ว่ามีใครมาถามหากระเป๋าหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่มีใครมาถาม มีเพียงมาตามหาคนหายเท่านั้น หลังมีรันนอนกับแขกเขาก็เห็นรอยช้ำจึงไม่พอใจที่สามีทำร้ายเธอเลยยุให้เธอเลิกกับสามีเธอจึงแอบกลับไปดูกรมธรรม์จนได้รู้ว่าหากสามีตายเธอจะเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์จำนวนเงิน ห้าแสน ดอลลาร์ด้านจุงแมนเขาไปเยี่ยมภรรยาที่โรงพยาบาลเพราะพยายามจะห้ามแม่ไม่ให้ไปร้านจนโดนแม่ผลักตกจากบันไดทำให้เขาเครียดจึงขอโทษภรรยาแล้วพอกลับมาถึงบ้านก็ขอให้แม่เลิกทำไม่ดีใส่ภรรยาแต่แม่ก็ไม่ยอมแถมยังคิดว่าภรรยาพยายามจะฆ่าแม่อีกด้านแทยังเมื่อเห็นเพื่อนไม่ยอมโผล่มาตามนัดก็เครียดแถมญาติก็ไม่ยอมอยู่รอปล้นให้แล้วเพราะต้องรีบกลับไปทำงานทำให้เขาเซ็งมากทันใดนั้นนักสืบก็มาเคาะประตูเพื่อถามหาเพื่อนเขาเลยปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นก่อนจะต้องตกใจที่นักสืบรู้ชื่อของเขานั่นเป็นเพราะนักสืบเป็นรุ่นพี่ที่จบมาจากโรงเรียนเดียวกับเขานั่นเองเลยรู้ว่าเขาและเพื่อนเรียนอยู่ห้องเดียวกันเมื่อนักสืบพาแทยังมาทานอาหารเขาก็สอบถามที่ก็ดีจนรู้เพื่อนไปยักยอกเงินทุนมาซึ่งน่าจะติดต่อเขาหรือใครสักคนเพื่อให้พาหนีข้ามประเทศส่วนมีรันหลังบอกรายละเอียดของสามีให้แขกรู้แขกก็ให้เธอกลับไปพักผ่อนส่วนเรื่องของสามีแขกจะเป็นคนจัดการทุกอย่างให้เองเมื่อจุงแมนตื่นและเห็นแม่ยังนอนหลับอยู่ก็โทรไปหาผู้จัดการเพื่อจะขอไปทำงานสายแต่ผู้จัดการกลับไล่เขาออกทำให้เขาเครียดแต่พอจำได้ว่าเงินยังอยู่ที่ทำงานก็รีบปั่นจักรยานไปทันทีด้านแขกเมื่อเห็นสามีของมีรันออกมาจากลานเหล้าก็ขับรถเข้าไปชนจากนั้นก็รีบโทรไปบอกมีรันว่าผิดแผนนิดหน่อยเลยไม่ได้ทิ้งศพของสามีไว้ให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุเพราะเอาไปฝังแทนทำให้เธอเครียดเพราะถ้าเป็นกรณีคนหายเธอจะต้องรอเงินถึงสามปีทันใดนั้นสามีของเธอก็กลับมาทำให้เธอตกใจมากด้านแทยังเขาถูกหัวหน้าแก๊งเรียกไปพบเพราะได้ข่าวมาจากญาติว่าเขามีแหล่งเงินแล้วตอนแรกเขาก็ปฏิเสธแต่พอเห็นญาติจะถูกฆ่าก็ยอมรับเพียงแค่ติดขัดปัญหาบางอย่างหัวหน้าแก๊งเลยให้ทั้งคู่ไปหาวิธีปล้นเงินมาให้ได้ดังนั้นเขาเลยบอกญาติให้คอยไปสะกดรอยนักสืบเพื่อจะได้เจอตัวเพื่อนตอนแรกญาติก็ปฏิเสธแต่พอถูกเขากล่อมสุดท้ายก็ยอมเมื่อแขกไปหามีรันก็เพิ่งรู้ตัวว่ากำจัดคนผิดไปเธอเลยจะให้เขาหลบหนีกลับไปประเทศก่อนส่วนเธอจะรอเคลียร์ปัญหาอยู่ที่นี่แล้วพอมีเงินจะคอยตามไปทีหลังทำให้เขาเครียดมากส่วนจุงแมนเมื่อเดินทางมาถึงที่ทำงานก็พบมีคนใหม่มาทำแทนเขาแล้วเขาเลยขอกุญแจห้องเก็บของโดยอ้างว่าจะไปเก็บสัมภาระจากนั้นก็เอากระเป๋าออกมาทว่าก็มีตำรวจมาถามอะไรบางอย่างคนใหม่ที่ตอบไม่ได้เลยให้ตำรวจมาถามกับเขา ซึ่งตำรวจก็มาตามหานักสืบแต่เขาก็ไม่เคยเห็นหน้านักสืบมาก่อนเลยขณะจุงแมนจะลงลิฟต์ก็พบผู้จัดการจึงถูกสงสัยเรื่องกระเป๋าที่เขาถือมาแต่เขาก็ไม่ยอมให้ตรวจสอบแถมยังด่าผู้จัดการกลับที่ชอบโดดงานไปตีกอล์ฟกับสาวๆแล้วถ้ายังมายุ่งกับเขาไม่เลิกก็จะรายงานเรื่องนี้ไปถึงผู้ใหญ่ผู้จัดการเลยไม่กล้ายุ่งกับเขาอีกหลังจุงแมนหาที่ซ่อนเงินเรียบร้อยแล้วภาพก็ตัดมาที่เราโดยลูกค้าคนหนึ่งพยายามจะให้มีรันไปดื่มทั้งที่เธอลาผู้จัดการสาขาจึงเข้ามาห้ามแต่หมอนั่นก็ไม่ฟังแถมยังตบผู้จัดการสาขาอีกผู้จัดการสาขาเลยเอาขวดเหล้ามาตีหัวหมอนั่นแล้วก็สั่งให้ลูกน้องมาลากตัวหมอนั่นออกไป ด้านผู้จัดการสาขาเมื่อเห็นมีรันถูกสามีซ้อมก็มอบเงินให้เธอเอาไปรักษาตัวพร้อมบอกถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาหาได้ทุกเมื่อต่อมามีรันก็ไปหาแขกซึ่งเขาก็ยังไม่ได้กลับประเทศแถมยังจะมอบตัวอีกเพราะโดนวิญญาณตามมาหลอกหลอนเธอเลยพาเขาไปทำพิธีส่งวิญญาณเพื่อให้เขาสบายใจขึ้นตอนแรกก็เหมือนจะดีแต่สักพักก็กลับมาหลอนเหมือนเดิมแล้วก็จะไปมอบตัวเธอที่กลัวเรื่องเจอแดงและสามมาถึงตัวเองเลยตัดสินใจขับรถชนเขาทันทีด้านมีรันเธอไม่รู้จะทำยังไงเลยโทรไปหาผู้จัดการสาขาซึ่งทันทีที่ผู้จัดการสาขามาถึงแล้วรู้เธอฝังศพไปแล้วและแขกก็เป็นแค่คนต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมาก็บอกให้เธอเอารถไปกำจัดทิ้งหลังผู้จัดการสาขาช่วยมีรันทำลายหลักฐานก็พาเธอไปแช่น้ำร้อนพร้อมเล่าถึงเรื่องฉลามสายพันธุ์หนึ่งที่จะกินกันเองตอนที่อยู่ในท้องกระทั่งเหลือตัวสุดท้ายดังนั้นพอออกมาจึงกลายเป็นผู้ล่าที่ร้ายกาจจากนั้นก็พูดถึงอัตราการชันสูตรศพจากอุบัติเหตุที่ในเกาหลีมีอยู่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ จึงอยากให้เธอเอาเรื่องนี้กลับไปคิดดูว่าอยากทำให้จบๆหรือเปล่าด้านมีรันในที่สุดก็ตัดสินใจทำตามแผนที่ผู้จัดการสาขาเสนอคือฆาตกรรมสามีโดยอ้างกับตำรวจว่าสามีป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและคงดื่มเยอะเพราะเครียดเรื่องหนี้สินและจมน้ำตายซึ่งหลังจากสอบสวนอยู่นานเธอก็ได้รับเงินประกันและดูเหมือนในเวลานี้เธอจะมีรอยสักรูปฉลามเหมือนกับผู้จัดการสาขาแล้วด้วยด้านผู้จัดการสาขาเมื่อหาเรือให้มีรันเดินทางออกนอกประเทศได้แล้วก็ชวนเธอมาดื่มฉลองเธอที่รู้สึกขอบคุณผู้จัดการสาขาที่ช่วยเป็นธุระทุกอย่างให้เลยจะมอบเงินเป็นสินน้ำใจแต่ผู้จัดการสาขาก็ไม่รับทันใดนั้นเธอก็เริ่มรู้สึกมึนๆก่อนจะสลบไปและพอฟื้นขึ้นมาก็พบตัวเองถูกจับมัดติดอยู่กับโต๊ะโดยมีผู้จัดการสาขากำลังจะเลื่อยแยกชิ้นพร้อมกับสอนว่าจะไว้ใจใครนอกจากตัวของเราเองขณะแทยังกำลังโทรบ่นญาติที่ไม่ยอมตามนักสืบญาติก็ขอวางสายเพราะมาถึงที่ทำงานแล้วแถมยังมีตำรวจอีกด้วยทำให้แทยังงุนงงก่อนจะถูกญาติตัดสายทิ้งไป เมื่อแทยังกลับเข้ามาที่ห้องก็พบรองเท้าผู้หญิงแถมห้องก็สะอาดเอี่ยมเลยรู้ว่ายอนฮีกลับมาแล้วซึ่งเธอก็กำลังทำอาหารให้เขาทานโดยทันทีที่เธอหันมาจึงได้รู้ว่ายอนฮีก็คือผู้จัดการสาขานั่นเองดายอนฮีเธอทำอาหารมาทานกับแทยังแต่เขาก็ยังโกรธเลยไม่ยอมทานเธอจึงพยายามงอแต่เขาก็งอนไม่เลิกเธอเลยจะกลับจนเขาต้องรั้งเธอไว้ หลังทั้งคู่มีอะไรอะไรกันยอนฮีก็อ้างว่าเธอมีเงินอยู่ในบัญชีที่ญี่ปุ่นจึงจะกลับไปถอนเพื่อนำมาใช้หนี้พร้อมขอให้เขาช่วยจัดการพาเธอออกนอกประเทศจากนั้นก็โชว์บัตรที่เธอได้สวมรอยแทนมีรันด้านแทยังเมื่อรู้วัตถุประสงค์ที่ยอนฮีกลับมาก็ปฏิเสธทันใดนั้นนักสืบก็มาขอเข้าห้องน้ำแม้เขาจะพยายามกันแต่นักสืบก็ถือวิสาสะเข้ามาจนได้ด้านยอนฮีเมื่อรู้นักสืบเป็นใครก็พยายามทำตัวให้ไม่น่าสงสัยแต่นักสืบก็ไม่ยอมกลับแถมยังมานั่งดื่มแล้วก็มาหลีเธอด้วย ด้านแทยังเขาหลอกถามนักสืบถึงเรื่องเพื่อนแต่นักสืบกลับพูดถึงเรื่องคดีที่มีการพบศพหญิงสาวถูกฆ่าหั่นเป็นชิ้นๆแทนซึ่งก็กำลังตามสืบจากรอยสักรูปฉลามว่าเป็นใครมาจากไหนเขาที่สงสัยเลยขอดูรูปแล้วก็พบมันเหมือนกับรอยสักของยอนฮีดังนั้นพอเห็นนักสืบลุกไปรับโทรศัพท์เลยเค้นถามกับเธอแต่เธอก็อ้างว่ารอยสักแบบนี้ใครๆก็มีกันด้านนักสืบเมื่อกลับมานั่งก็บ่นให้แทยังฟังว่าเพื่อนถูกจับแล้วทำให้เขาเซ็งมากทันใดนั้นญาติก็โทรมาหาซึ่งเบียร์ก็หมดพอดีเขาเลยรีบอาสาออกไปซื้อเพื่อจะได้รับโทรศัพท์ของญาติจนรู้ตำรวจมาที่เล้าที่ญาติทำงานอยู่เพื่อสอบถามถึงยอนฮีเพราะเคยเป็นผู้จัดการเก่าอยู่ที่นั่นเนื่องจากคิดว่าหญิงสาวที่ถูกฆ่าหันศพก็คือยอนฮีเขาที่ได้ยินอย่างนั้นเลยบอกญาติว่าเธอยังไม่ตายและคงวางแผนหลบหนีไปพร้อมเงินเลยชวนให้มาช่วยกันปล้นเธอโดยจะแบ่งกัน หกสิบ สี่สิบ ซึ่งญาติก็ตกลงแต่ทันทีที่วางสายญาติก็เพิ่งจะเห็นว่าเจ้ามือมีดคนสนิทของหัวหน้าแก๊งได้ยินสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดเมื่อแทยังกลับมาถึงห้องก็พบนักสืบถูกยอนฮีฆ่าตายไปแล้วโดยเธออ้างว่านักสืบมาลวนลามเธอตอนแรกเขาก็จะไม่ช่วยเธอกำจัดศพแต่พอถูกขู่ว่าที่นี่เป็นบ้านของเขาก็เลยต้องยอมหลังยอนฮีเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็ออกมาหาแทยังแต่ก็ถูกเขาตีหัวจนสลบไปซึ่งพอเขาได้กุญแจรถของเธอมาก็รีบหารถจนพบมีเงินอยู่เต็มกระเป๋าด้วยความดีใจจึงรีบหอบเงินหนีไปทันทีเมื่อยอนฮีฟื้นก็พบยายของแทยังพาหัวหน้าแก๊งกับมือมีดมาเพื่อทวงหนี้แต่เธอก็ไม่มีจะให้เพราะแทยังหอบเงินทั้งหมดหนีไปแล้วตอนแรกหัวหน้าแก๊งก็ไม่เชื่อทว่าพอแทยังรับสายที่เธอโทรไปหาและได้ยินเขาเย้ยหยันเธอก็ยอมเชื่อและก็ให้เธอพาไปยังสถานที่ที่แทยังน่าจะไป ด้านแทยังระหว่างรอขึ้นเรือก็แวะไปที่โรงอาบน้ำซึ่งพอซ่อนเงินไว้แล้วก็ขอให้จุงแมนออกไปซื้อบุหรี่มาให้แต่จุงแมนก็ปฏิเสธเพราะต้องเฝ้าร้านเขาเลยต้องออกไปซื้อเองจนถูกพวกของหัวหน้าแก๊งเจอตัวจึงต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดจนไปถูกรถชนตายแล้วภาพก็ตัดมาที่จุงแมนขณะเดินไปส่งภรรยาก็เกริ่นที่บางทีเธออาจไม่ต้องไปทำงานแล้วทำให้เธองุนงงเพราะเขาเพิ่งจะโดนไล่ออกแล้วถ้าเธอไม่ทำงานจะเอาเงินที่ไหนกินที่ไหนใช้ ซึ่งพอเธอขึ้นรถไปแล้วผู้จัดการก็โทรมาหาโดยบอกให้เขามารับค่าจ้างตอนแรกเขาก็จะไม่ไปแต่พอถูกคะยั้นคะยอก็เลยยอมเมื่อจุงแมนมาพบผู้จัดการยอนฮีกับหัวหน้าแก๊งก็รอเขาอยู่โดยอ้างว่าเป็นตำรวจมาตามหากระเป๋าที่หายไป ทีแรกเขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแต่พอถูกผู้จัดการใส่ไฟเลยอ้างว่านั่นเป็นกระเป๋าของภรรยาทำให้ยอนฮีกับหัวหน้าแก๊งเซ็งมากทว่าก็ทำทีเป็นเชื่อก่อนจะแอบสะกดรอยตามเขาไปจนพบเขากลับมาที่บ้านเพื่อเปลี่ยนที่ซ่อนเงินหลังยอนฮีนับเงินเสร็จก็พบมันหายไปจำนวนหนึ่งเพราะจุงแมนเอาไปจ่ายหนี้กับค่าเทอมให้ลูกแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้มากนักทั้งคู่เลยจะกลับแต่แม่ของจุงแมนก็เข้ามาเห็นเลยโวยวายที่จุงแมนโง่เชื่อว่าพวกนี้เป็นตำรวจทั้งที่มีรอยสักเต็มตัวเขาที่เพิ่งรู้เลยจะพาแม่หนีแต่แม่ก็ไปจิกหัวของยอนฮีไว้จนเกิดการชุลมุนหัวหน้าแก๊งเลยเอาเตารีดมาทุบหัวแม่และจุงแมนจนสลบไปด้านยอนฮีเมื่อเห็นหัวหน้าแก๊งเผลอก็เข้าไปแทงหัวหน้าแก๊งและจังหวะที่เดินออกมาก็พบปลาที่ทอดอยู่กำลังไหม้เธอเลยไม่ต้องจัดการอะไรเพิ่มก่อนจะแอบมือมีดที่เฝ้าอยู่ด้านนอกแล้วหลบหนีไป ด้านมือมีดเมื่อหันไปเห็นไฟกำลังไหม้บ้านก็เข้าไปดูแล้วก็พบหัวหน้าแก๊งถูกฆ่าตายไปแล้วทำให้มันโกรธส่วนจุงแมนหลังฟื้นขึ้นมาแล้วเห็นไฟไหม้บ้านก็รีบพาแม่หนีแล้วก็เสียใจมากที่ไม่เหลืออะไรเลยหลังยอนฮีเอากระเป๋าไปเก็บไว้ในล็อกเกอร์ขณะรอขึ้นเรือเธอก็ไปเข้าห้องน้ำแต่มือมีดก็มาเจอเธอจึงถูกมือมีดฆ่าจนตายซึ่งกล้องวงจรปิดก็จับภาพของมือมีดเอาไว้ได้ดังนั้นในเวลาต่อมาเลยมีรายงานข่าวว่าทางตำรวจกำลังตามจับเขาที่ไปฆ่าหญิงสาววัยสี่สิบปีเสียชีวิตคาห้องน้ำนอกจากนี้สายสืบที่กำลังติดตามผู้ต้องสงสัยก็พบเป็นศพอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งทว่าเจ้าของห้องที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยกลับถูกรถชนตายโดยทันทีที่ข่าวรายงานจบภาพก็ตัดไปที่ภรรยาของแทจุงกำลังทำความสะอาดห้องน้ำแล้วก็ไปเจอกุญแจล็อกเกอร์จึงเอาไปเปิดจนพบมีกระเป๋าที่บรรจุเงินอยู่เต็มไปหมดทำให้เธอตกใจก่อนที่ภาพจะตัดไปอีกครั้งตอนที่เธอกำลังหอบกระเป๋าใบนั้นเดินออกไปจากท่าเรือสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราววุ่นๆของกระเป๋าเงินที่ยอนฮีได้มาจากการวางแผนให้มีรันไปฆาตกรรมสามีเพื่อเอาเงินประกันแล้วเธอก็ฆ่ามีรันเพื่อขโมยเงินนั้นพร้อมปลอมแปลงศพของมีรันให้ทุกคนคิดว่าเป็นเธอแต่แทจุงอดีตสามีกลับรู้ทันจึงขโมยเงินของเธออีกต่อ เธอเลยหลอกหัวหน้าแก๊งที่เธอติดหนี้ให้ช่วยตามหาแทจุง แทจุงเลยหนีจนไปถูกรถชนตาย เลยต้องไล่สืบกันเอง จนรู้ว่าจุงแมนได้กระเป๋าเงินไป ซึ่งพอได้เงินคืนมา เธอก็ฆ่าหัวหน้าแก๊ง ลูกน้องที่โกรธเลยมาตามฆ่าเธอ ซึ่งสุดท้ายภรรยาของจุงแมนก็ไปเจอกระเป๋าเงินที่ยอนฮีซ่อนไว้ จึงได้เงินไปครอบครอง ซึ่งเธอจะเก็บเอาไว้เอง หรือจะนำไปใช้จ่ายในครอบครัว ก็คงต้องลุ้นกันต่อ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Beasts Clawing at Straws หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี เจ็ดจุดศูนย์ คะแนน และ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ